สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าวันนี้ ชื่อเรื่องว่า ภรรยาจะกินลูก ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ แทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย เพราะว่า จะได้ง่ายต่อการฟังแล้วก็ง่ายต่อการเล่าด้วยนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นกับผมนั้น ต้องบอกก่อนเลยครับว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากจริงๆ จนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเลย จากสิ่งที่เจอมาทั้งหมด จะไม่มีวันให้อภัยเขาอีกเลย เหตุการณ์ต้องย้อนกลับไป น่าจะเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย เราก็คบกับแฟนอยู่คนหนึ่งแล้วก็วางแผนกันว่า จะแต่งงานกัน จนถึงช่วงก่อนจะแต่งงาน ก็เลยวางแผนหลายๆอย่าง รวมทั้งซื้อบ้านด้วยกันหลังหนึ่ง แต่ก็ยังไปไปมามา คือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันถาวร จนกระทั่งมาถึงตอนที่แต่งงานกัน เรากับภรรยาก็จัดงานกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วในวันนั้น ก็มีแขกสองฝั่งมาร่วมงาน ก็คือมีคนมามากมายเลย ต่างคนก็ต่างเอาซองมาช่วยงานแต่งเอาของขวัญมาให้ ก็มีหลายๆคนที่ ให้มากกว่าซองก็คือ เอาของขวัญใส่กล่องมาด้วยแล้วก็ มามอบให้กับพวกเรา จนหลังจากงานแต่งนั้น เรากับภรรยาก็เลย ย้ายมาอยู่บ้านด้วยกันถาวร คือบ้านที่เพิ่งซื้อมาใหม่ โดยบ้านหลังนั้น มันก็เป็นบ้านเดี่ยว มี2ชั้น แล้วก็มีบริเวณหน้าบ้าน เหมือนกับบ้านจัดสรรในโครงการทั่วไป ในช่วงอาทิตย์แรก ซึ่งก็เป็น ช่วงที่เรากับภรรยา มาอยู่ด้วยกันจริงๆครั้งแรก ก็คืออยู่กันสบายอยู่ด้วยความสบายใจ ก็จัดนู่นจัดนี่จัดของเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ ตอนนั้นพอว่าง ก็เลยเอาซองงานแต่ง มานั่งแกะแล้วก็จดว่า ใครใส่ซองมาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง รวมถึงเอาไปใช้จ่าย ค่างานแต่งด้วย หลังจากนั้นพอแกะซองปุ๊บ ก็มาถึงพวกของขวัญ ก็ช่วยกันแกะ ซึ่งก็มีหลายอย่างเป็นพวกของประดับบ้างเป็น โคมไฟเป็นกระปุกออมสินอะไรอย่างนี้ ก็เอาไปประดับไว้ตามบ้านไปวางไว้ตามที่ต่างๆจนอยู่ไปไม่นานเนี่ย หลังจากอยู่ได้สักพักหนึ่ง มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น โดยที่ ตัวของเราเอง ก็รู้สึกว่า บ้านหลังเนี่ย มันแปลกๆมันไม่ชอบมาพากล คือ ในทุกๆครั้งที่นอน หรือทำอะไรสักอย่าง ก็จะรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่ามีคน มายืนจ้องมอง คือมองด้วยสายตาอาฆาต แต่พอหันหลังกลับไป มันก็ไม่มีใครเลย คือมันไม่มีใครอยู่จริงเลย ตอนนั้นก็เลยบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่คิดมากไปเองแล้วเนี่ย ก็เลยพยายามทำตัวปกติ พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่ในใจลึกๆแล้ว ด้วยความรู้สึกแบบนั้น คือมั่นใจเลยว่า ไม่ได้คิดไปเองแน่นอน แล้วบ้านหลังเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับภรรยาแค่2คน จนหลังจากนั้นอีก มันก็เริ่มแปลกอีก คือทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป จากภรรยาของเรา ที่เธอเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริง ก็กลายเป็นว่า หลังจากมาอยู่บ้านหลังเนี้ย คือเรื่องเล็กๆน้อยๆ เธอก็เอาแต่ร้องไห้ กลายเป็นคนโมโหร้าย แล้วก็ จากคนที่ออกกำลังกายตลอด ร่างกายแข็งแรงเลย กลับกลายเป็นคนที่เอาแต่นอน แล้วก็ไม่ออกไปไหนทั้งนั้นเลย จนมันมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งวันนั้น เป็นวันที่ นัดเพื่อนๆมาที่บ้าน เพื่อมานั่งกินเลี้ยงสังสรรค์ด้วยกัน แล้วก็พบว่า ในวันนั้น มันเป็นวันที่พีควันหนึ่ง ได้เห็นเรื่องแปลกๆด้วยตาของตัวเองแบบชัดๆเลย ซึ่งในตอนนั้น ก็มีเพื่อนหลายๆคนที่มากัน กำลังช่วยจุดเตาจุดอะไรอยู่หน้าบ้าน จะปิ้งย่างบาร์บีคิวกินกัน ซึ่งตัวของเราก็เลยเห็นว่า พอมีคนข้างหน้าบ้านเยอะ ก็เลยเดินกลับเข้าไปในบ้าน คือจะไปเอาเนื้อหมูที่ภรรยาหมัก ออกไปจัดเตรียมไว้ข้างกองไฟ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหม ในวันนั้นเนี่ย ขณะที่เดินเข้ามา คือหัวโล่งเลยไม่ทันคิดอะไรเลย พอเข้าไปในครัวปุ๊บ ก็ไปเห็นว่า สิ่งที่ภรรยาทำอยู่ คือเธอกำลังเอาเนื้อที่กำลังหมัก ขึ้นมาเลียกินดิบๆคือเลียแบบอร่อยเลย แล้วก็แลบลิ้น ยาวออกมาเกือบถึงปลายคาง พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ เราก็เฮ้ย ตกใจมาก มันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังไม่อยากพูดไป ก็เลยทำเป็นแกล้งไอ เพื่อส่งสัญญาณว่า มีคนเดินมาแล้วนะ ทำอะไรอยู่ ก็ขอให้หยุด ซึ่งพอทำแบบนั้น เธอก็รู้ตัวจริงๆแล้วก็ เอาเนื้อที่เลียอยู่ กลับลงไปในถ้วย แล้วก็คลุกเคล้ากันแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนนั้นก็เลยหยิบถ้วยแล้วก็เดินออกมา ในหัวก็คิดว่า คงไม่มีอะไรหรอก เธอเป็นคนทำ ก็เลยอาจจะอยากแค่ชิม จะได้รู้ว่า รสชาติมันอร่อยแล้วหรือยัง วันนั้นก็พยายามลืมเรื่องนี้ไป ก็มานั่งดื่มกินกัน ปกติ จนเวลาผ่านไปถึงกลางดึก ซึ่งคราวเนี้ย ทุกคนก็เริ่มเมากันแล้ว แล้วเราก็ไปสังเกตได้ว่า มันมีพี่อยู่คนหนึ่ง ที่ชวนมาด้วยกัน ชื่อว่าพี่ศิลป์ ซึ่งพี่ศิลป์เนี่ย เป็นคนที่ รู้จักทั้งเราแล้วก็รู้จักทั้งภรรยา แล้วแก เป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ ซึ่งเราสังเกตได้ว่า พี่ศิลป์ที่นั่งดื่มๆอยู่เนี่ยมองเข้าไปในบ้านหลายครั้ง บางทีก็ เงยขึ้นไปที่ชั้นสอง คือเหมือนกับว่า เขาน่าจะรู้สึกอะไรบางอย่าง น่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านของเรา ตอนนั้นเขาก็เลยพูดออกมาเลยว่า เฮ้ย บ้านเองอ่ะ มันมีอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า ตอนนั้นก็เลยบอกไปว่า ไม่มีครับพี่ ทุกอย่างปกติดี คืออยู่สุขสบายดี ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นพอพี่สินถามแบบนั้นปุ๊บ ก็ตกใจแล้วว่า ทำไมแกถึงพูดแบบนั้น แต่ด้วยความที่ยังไม่อยากเชื่อ ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไร แต่ในใจลึกๆเนี่ย ก็คือรู้แล้วว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่นอน จนหลังจากวันนั้น ไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันก็เริ่มหนักมากขึ้น คือ ในบางครั้งที่นอนอยู่ ก็จะรู้สึกว่า มันเหมือนกับมีเสียงคนวิ่ง คือวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างล่าง แล้วบางครั้ง ตอนที่นั่งอยู่ข้างล่าง มันก็จะมีเสียงกระทืบเท้า ดังลงมาจากด้านบน จนทำให้เรา กลายเป็นคนหมกมุ่น แล้วก็เริ่มกลัวไปทุกสิ่งทุกอย่าง คือมีเสียงอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกกลัวแล้ว ตอนนั้นก็ทนอยู่ไป จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆย่างเข้าสู่เดือนที่6ในตอนนั้น ภรรยาก็ท้องแล้ว ซึ่งเราก็ดีใจมาก แล้วก็บอกกับตัวเองว่า จะไม่สนใจแล้วจะไม่คิดเรื่องงมงายแล้ว แล้วก็จะตั้งต้นเริ่มชีวิตใหม่ คือจะคิดถึงแต่ลูกกับภรรยาอย่างเดียว จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ถึงวันที่ภรรยา ตั้งครรภ์ได้ประมาณ4 เดือน มันก็เกิดเรื่องที่ว่า ตอนที่นอนอยู่กลางดึก มันมีเสียงแปลกๆที่เหมือนกับว่า มีคนทำอะไรสักอย่าง แล้วพอลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละ ก็มองไปปุ๊บ ก็ไปเห็นว่า ภรรยาที่นอนอยู่ข้างๆ เธอลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็เหยียดขาสองข้างไปข้างหน้า แล้วอะไรรู้ไหมคือ เธอก้มหัว เหมือนกับพับคอลงมาที่ท้อง แล้วก็แลบลิ้น คือลิ้นยาวออกมาเลย จนเลียไปถึงท้องของตัวเอง พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ตอนนั้นก็ตกใจมาก คือไม่รู้ว่า ภรรยาทำไปเพื่ออะไร แล้วทำได้ยังไง คือคนปกติทั่วไป จะทำแบบนั้นได้เหรอ ก็เลยเอื้อมมือไปจับตัวของภรรยา พอจับปุ๊บ เธอก็สะดุ้งขึ้นมาเลย เราก็เลยถามว่า ทำอะไรเนี่ย ทำไมทำแบบนี้ แต่เธอก็หันมาแล้วก็บอกว่า เธอฝัน แล้วก็ปวดท้อง อยากจะไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง ตอนนั้นก็เอาแล้ว คือมันเริ่มหนักมากแล้ว แต่ก็ยังหลอกตัวเอง ยังสะกดจิตตัวเองอยู่ว่า อาจจะแค่ตาฝาดไป แต่ก็เป็นความจริงว่า ไอ้ที่เราเห็นน่ะ คือลิ้นของเธอมันยาวออกมาเลย มันเป็นภาพที่ ไม่คิดว่าคนคนหนึ่งจะได้เห็น แล้วก็ลืมไม่ลงเลย แล้วตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วันที่เห็นภรรยาลิ้นยาวแบบนั้น มันก็เหมือนกับว่า เธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คือมีการคุ้มดีคุ้มร้าย บางครั้งก็ร้องไห้ บางทีอะไรนิดหน่อย ก็ตะคอกเสียงดัง แล้วก็พวกอาหารดีๆ อาหารเสริมต่างๆ ที่เราซื้อมา คือเธอไม่กินเลย แล้วก็จะชอบไปกินพวกอาหารเน่าๆ บางทีก็เป็นกับข้าวเป็นแกงที่ค้างคืน แล้วก็พวกอาหารหมักดอง คือเธอจะชอบเป็นพิเศษ พวกแหนม พวกปลาส้มอะไรแบบนี้ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะลองทางด้านวิทยาศาสตร์ก่อน เลยพาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่หมอก็บอกว่าร่างกายปกติดี ตรวจเลือดตรวจอะไรแล้วก็ไม่มีอะไร ก็เลยจ่ายยาเป็นพวกวิตามินธรรมดา แล้วก็บอกเธอว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหน่อย แต่พอกลับมาถึงบ้าน คือเธอไม่รับเลย ไม่พยายามทำอะไรทั้งนั้นเลย ตอนนั้นพอทุกอย่างเป็นแบบนั้น ก็เลยเครียดมาก กลัวว่าลูกจะไม่แข็งแรงด้วย จนเริ่มยอมรับความจริงว่าบ้านหลังเนี้ยมันอาจจะไม่ปกติ คือมันมีอะไรที่แปลกมาก ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่แล้ว ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าไอ้วันที่นั่งกินเหล้ากันวันนั้น พี่สินแกเคยถามขึ้นมาว่า ที่บ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆบ้างหรือไม่ วันนั้นก็ตัดสินใจเลย เดินออกมาหน้าบ้าน หยิบโทรศัพท์มาด้วย แล้วก็ตัดสินใจโทรหาพี่สินแต่พอโทรเท่านั้นแหละ คือพอพี่สินรับปุ๊บ เรายังไม่ทันจะพูดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่สินแกก็บอกเลยว่าให้ทำใจเย็นๆก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า แกจะเอาพวกน้ำมนต์เอาสายสิญจน์มารดให้กับที่บ้านผม ตอนนั้นก็โอเค ก็ขอบคุณพี่สินบอกว่าเดี๋ยวจะรอ จนถึงอีกวันหนึ่ง พี่สินแกก็มา โดยที่เราเห็นว่าแกนำน้ำมนต์มาด้วยขวดหนึ่ง พอลงรถมาปุ๊บ แกก็ขอขันใบหนึ่งแล้วก็เทน้ำมนต์ที่เอามาใส่ลงในขันใบนั้น แล้วก็ท่องอะไรบางอย่าง ก่อนจะเอาใบอะไรสักอย่าง ที่แกมัดเป็นกำๆมา จุ่มลงในขันที่แกเอาไปจากผม แล้วแกก็เดินรอบบ้านเลยคือเอาน้ำมนต์พรมไปรอบบ้านเลย จนหลังจากนั้น หลังจากที่พรมน้ำมนต์เสร็จปุ๊บ แกก็เอาของบางอย่าง ตอนนั้นเท่าที่จำได้ มันเหมือนกับเป็นข้าวเปลือก เป็นข้าวสีเหลืองๆ มาโปรยรอบบ้านอีกที ก็เลยถามกับแกว่า หลังจากพิธีนี้เสร็จเนี่ย ผมควรไปนิมนต์พระมาด้วยหรือไม่ แต่แกก็บอกว่าไม่จำเป็นหรอก เพราะบ้านหลังเนี้ยมันมีปีศาจ ลักษณะของมันเหมือนกับอสุรกาย มันไม่ใช่ของศาสนาพุทธ คือพระเขาทำอะไรไม่ได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น เราก็ตกใจมาก แต่พี่สินก็บอกว่า ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าแก จะไม่ยอมให้มันทำอะไร คือจะไม่ให้เกิดเรื่องไม่ดี เกิดขึ้นกับเรากับภรรยาแน่นอน ตอนนั้นก็ยอมรับเลยว่า ไม่สบายใจมาก แต่พอมองไปที่ภรรยา ก็เห็นว่า หลังจากพี่สินทำพิธีแบบนั้น คือเธอสงบลงเลย ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า ภรรยาของเราเนี่ย เธอเคารพพี่สินมากๆ แล้วก็นับถือพี่สินมาตั้งแต่เรียนจบ คือจำไม่ได้ว่า เขาเคยติวหนังสือหรืออะไรกันด้วยหรือเปล่า เราก็เลยฝากกับพี่สินว่า พี่ ถ้าแบบนั้น ช่วยไปพูดกับภรรยาให้หน่อยว่า ให้ดูแลตัวเองหน่อย ให้กินอาหารดีๆ กินอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็กินอาหารเสริมที่ซื้อมาบ้าง ตอนนั้นพี่สินก็เลยตะโกนออกไปเลยว่า ไอ้หญิง เองก็เชื่อฟังสามีเองหน่อย คือฝืนใจเอาบ้าง กินของดีๆบ้าง ลูกของเองที่ท้องอยู่เนี่ย จะได้ออกมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ ตอนนั้นพอพี่สินพูดปุ๊บ เราก็เห็นว่า ภรรยาพยักหน้า แล้วก็ยกมือไหว้ ซึ่งก็โล่งใจเลย คืออย่างน้อยก็มีคนที่ ภรรยาของเราเชื่อฟัง จนหลังจากนั้น พี่สินแกก็ถามว่า เมื่อตอนงานแต่ง แกเคยให้พระมา แล้วพระองค์นั้น วางอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้าหากเป็นไปได้ ก็อยากให้ยกเอาพระทั้งหมด ลงมาวางที่หัวเตียง ตอนนั้นก็เลยรับปาก แล้วก็บอกกับพี่สินว่า โอเค เดี๋ยวคืนนี้ เราจะทำตามที่แกบอก จนในคืนนั้น เรากับภรรยาก็เลย ไปยกเอาพระทั้งหมด รวมทั้ง พระของพี่สิน ที่เคยให้มาเมื่อตอนงานแต่ง ลงมาจากบนหิ้ง เอามาตั้งไว้ที่หัวเตียง พอหลังจากวันนั้นปุ๊บ ก็สังเกตได้ว่า ภรรยาเริ่มดีขึ้นเลย คือไม่ว่าจะพูดอะไรจะบอกอะไร เธอก็เชื่อฟังแล้วก็ กลับมาเป็นคนน่ารักเหมือนเดิม รวมทั้งเธอ ก็กลับมากินของดีๆ กินอาหารเสริมกินอะไรทุกอย่าง จนชีวิตก็กลับมามีความสุข ทีนี้พอเวลาผ่านไป มันก็มาถึงช่วงที่ว่า ภรรยาคลอดลูกออกมาแล้ว ซึ่งตอนนั้น เราก็ดีใจมาก ที่ลูกชายออกมาแข็งแรง แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี จนหลังจากนั้นอีก หลังจากออกจากโรงพยาบาลมา ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ซึ่งเราก็สังเกตได้ว่า ภรรยาของเรา จะรักลูกมากเป็นพิเศษเลย คือรักมากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเดินไปไหนจะทำอะไร ก็จะเอาลูกไปด้วย คือตัวติดกับลูกตลอดเวลาเลย จนเวลาผ่านไปอีก น่าจะประมาณเดือนเศษๆก็เป็นธรรมดาของเด็กคือ มักจะตื่นกลางดึกแล้วก็จะร้องในช่วงกลางคืน ซึ่งมันมีอยู่คืนหนึ่งนั้นเนี่ย เราก็ลุกออกมาจากห้อง หลังจากที่ลูกร้อง จะมาชงนม แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ไอตอนที่ผมยืนชงนมอยู่เนี่ย ก็รู้สึกว่า เหมือนได้ยินเสียง เป็นเสียงอะไรแปลกๆมันเหมือนกับว่า มันมีคนพูดขึ้นมา แต่เป็นเสียงจากในลำคอ ดังออกมาจากในห้องนอน โดยที่พูดขึ้นมาว่า กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหว กูไม่ไหวแล้ว เนี่ยครับ เสียงมันประมาณนี้ แล้วทันทีที่ได้ยินก็คือ ก็ตกใจ เร็ววิ่งกลับเข้าไปในห้องนอนเลย แล้ว คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า เราเห็นภรรยาของตัวเอง กำลังโก้งโค้ง อยู่ในท่าคุกเข่า คือทำท่าเหมือนกับคลาน แล้วก็เอาช่วงหน้าอก แนบลงกับที่นอน โดยที่ปากของเธอ อมเท้าของลูกเอาไว้ พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็ตกใจมาก เร็ววิ่งเข้าไปเลยแล้วก็กระชากตัวภรรยาออกมา คือถามว่า เธอทำอะไร แต่สิ่งที่เธอบอกก็คือ เธอบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ทำหน้านิ่ง เหมือนกับเธอไม่มีสติแล้ว จนสักพักหนึ่ง เธอก็บอกว่า ลูกร้องหนวกหู ก็เลยเล่นกับลูก แค่จะทำให้ลูกเงียบลง ซึ่งจากสิ่งที่เธอบอก กับภาพที่ผมเห็นเนี่ย คือ มันไม่ใช่ มันไม่น่าจะปกติแล้ว แล้วอีกอย่าง ที่ข้อเท้าของลูก รวมถึงตั้งแต่หัวลงมาเลย จนมาถึงเท้า มันก็มีแต่น้ำลายเต็มไปหมดเลย เหมือนกับว่า ตอนที่ผมออกไปชงนม เธอไม่ได้อมแค่ข้อเท้า แต่เธอ เลียไล่ลงมาเลย ตั้งแต่หัวลงมาถึงปลายเท้า ตอนนั้นก็ทั้งกลัวทั้งสับสนมาก แล้วหลายครั้งที่ภรรยานอนหลับ ผมเนี่ย ก็มักจะโทรไปหาพี่สิน เพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งตัวของพี่สินเอง ก็สงสารแล้วก็ เข้ามาที่บ้านหลายครั้ง และก็ช่วยทำพิธีทำนู่นทำนี่ต่างๆโดยที่พี่สินก็บอกอีกว่า ถ้าเราทำตามที่แกบอก บูชาพระที่หัวเตียงทุกวัน โดยที่ พยายามไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น คือไม่ให้ค่ากับสิ่งเหล่านั้น ไอ้สิ่งต่างๆที่มันแปลกๆมันก็จะค่อยๆหายไปเอง เราก็เลยทำตามที่พี่สินบอก แล้วหลังจากนั้น มันก็เหมือนกับจะดีขึ้นจริงๆ แต่มันก็มีหลายครั้งที่ เราละสายตา หรือไปทำงานกลับมา ก็จะเห็นว่า ตัวของลูก จะเปียกหมดเลย แล้วกลิ่นของลูก ก็จะมีแต่กลิ่นน้ำลาย คือมันเหมือนกับว่า ภรรยา แอบเลียลูกเป็นประจำเลย ตอนนั้นก็พยายามข่มใจ จนเวลาผ่านไปอีก ซึ่งตอนเนี้ย ทั้งเนื้อตัวทั้งผิวของลูก มันมีแต่กลิ่นมีแต่คราบน้ำลาย จนผิวของลูก เริ่มกลายเป็นคราบสีแดง บางช่วงก็เป็นจุดช้ำๆเป็นคราบขาว เหมือนกับว่า ผิวหนังของลูกอักเสบหมดแล้ว อาจจะติดเชื้อ เราก็เลยบอกกับภรรยาว่า อย่าเล่นกับลูกแบบนี้อีก คือมันไม่ปกติแล้ว ที่จะเล่นแบบเนี้ย คือมันไม่มีใครเขาทำกันหรอก แต่ภรรยาก็บอกว่า เธอรักลูกของเธอมาก แล้วลูกก็ชอบแบบเนี้ย แล้วถ้าหากผมไม่พอใจ ก็ลางานออกมาเลย กลับบ้านมาเลี้ยงลูกเอง พอถึงตอนนั้น ก็เลยไม่ไหวแล้ว เลยโทรไปหาแม่ แล้วก็บอกแม่ว่า แม่ ช่วยมาดูลูกหน่อย คือไม่ไหวแล้ว ภรรยาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทำให้แม่ตกลงว่า โอเค เดี๋ยวแม่จะปิดร้านขายของที่ต่างจังหวัด แล้วก็จะเข้ามาช่วยเลี้ยงลูก แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ มันไม่ทัน คือแม่เข้ามาไม่ทัน ในวันนั้นเนี่ย มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีวันหนึ่ง เป็นวันที่นอนอยู่กลางดึก ซึ่งภรรยา นอนอยู่ทางด้านขวามือ ลูกนอนอยู่ตรงกลาง ส่วนตัวของผมก็ นอนอยู่ทางซ้าย พอนอนไปเรื่อยๆ จนลูกกับภรรยาหลับไป เราก็เลย ค่อยๆอุ้มลูกที่นอนอยู่ตรงกลาง มาสลับกับตัวเอง คือจะเปลี่ยนตัวเองไปนอนตรงกลาง แล้วก็เอาลูกไปนอนทางซ้าย เพื่อจะกั้นลูกกับภรรยาไว้ แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ตอนที่นอนอยู่ กำลังจะเคลิ้มหลับ แต่เรากลับได้ยินเสียงของลูกร้องขึ้นมา คือเหมือนกับว่า ลูกร้องด้วยความเจ็บปวดเลย เราก็เลยสะดุ้งตื่น แล้วในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่เห็นก็คือ ทั้งลูกที่นอนอยู่ทางซ้าย ทั้งภรรยาที่นอนอยู่ด้านขวา กลับหายไปเลยทั้งสองคน พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ คือตกใจสุดชีวิตเลย แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า ลูกกำลังกรีดร้อง แต่ว่าเสียงนั้น มันดังเข้ามาจากในครัว ก็เลยรีบลุกเลยแล้วก็วิ่งไปเลย จนแทบจะพังประตูออกไปเลย พอวิ่งเข้าไปในครัวปุ๊บ ก็ไปเห็นว่า ลูกของเรา ที่มีอายุแค่2 เดือนเศษ ถูกกัดที่ขา จนเป็นบาดแผลฉกรรจ์เลย แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือหน้าท้อง ถูกกัดจนเป็นแผล จนเห็นว่า ทั้งไส้ทั้งเครื่องใน เกือบจะไหลออกมา พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็แทบขาดสติเลย เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ผลักภรรยาออกไป พร้อมกับแย่งลูกกลับมา เพื่อจะพาไปโรงพยาบาลทันที ซึ่งในคืนนั้น ก็เลยพยายามโทรหาพี่สินอีก เพื่อเล่าให้แกฟังว่า ตอนเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็ปรากฏว่า พอโทรไป คือแกไม่รับโทรศัพท์เลย ก็เลย โทรหาเพื่อนๆอีกหลายๆคน แล้วก็เล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งเพื่อนก็บอกมาว่า เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนั้น อย่าเพิ่งกลับเข้าไปบ้าน แล้วเดี๋ยวตอนเช้า พวกมันจะมารับกลับไปเอง คือจะกลับบ้านไปด้วยกัน จนถึงตอนเช้า พวกเพื่อนก็มาที่โรงพยาบาล โดยที่มากันทั้งกลุ่มเลย มากัน 4-5 คน ก็เลยขึ้นรถของเพื่อนไป ซึ่งเพื่อนก็พาไปที่วัด พอไปถึงปุ๊บ ก็ไปช่วยกันนิมนต์หลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อท่านเนี่ย เป็นหลวงพ่อที่เพื่อนๆนับถือกัน เพื่อจะนิมนต์ท่านกลับมาที่บ้าน วันนั้นเมื่อกลับมาถึง ซึ่งวัดกับบ้านก็ห่างกันพอสมควร แต่พอมาถึงปุ๊บ ก็ปรากฏว่า จุดเนี้ย มันน่าเหลือเชื่อเหมือนกันคือ พอหลวงพ่อท่านลงรถปุ๊บ คำแรกที่ท่านถามเลย คือท่านถามว่า โยมรู้อะไรไหม มันเป็นเพราะว่าโยมเอง ไปรับของของเขามา มันก็เลยติดอยู่ในบ้านของโยม แล้วตอนเนี้ย ภรรยาของโยม กำลังติดอยู่กับของสิ่งนั้น ตอนนั้นก็งงเลย ว่าหลวงพ่อท่านหมายถึงอะไร แล้วตัวของเรา ไปรับอะไรมา เพราะปกติแล้วแทบจะไม่เคยเอาอะไรเข้าบ้านเลย หลังจากนั้นปุ๊บ ก็เห็นว่า หลวงพ่อ แกเดินเข้าไปในบ้านเลย แล้วก็เดินขึ้นไปชั้นบนทันทีเลยคือเหมือนกับว่า แกไม่มีท่าทีลังเลหรือว่า ไม่ต้องเปิดไฟอะไรเลย คือแกเดินเข้าไปปุ๊บ แกก็ตรงปรี่ขึ้นไปข้างบนเลย แล้วพอทันทีที่ขึ้นไปถึง ห้องแรกที่แกเปิด คือแกเปิดห้องนอนของเราเข้าไป แล้วภาพตรงนั้นเนี่ย คือทุกคนเห็นกันหมดเลยว่า พอเปิดไป เห็นภรรยาของเรา กำลังนั่งยองๆอยู่บนที่นอน แล้วอะไรรู้ไหม คือเธอ เอาพระที่พี่สินให้มา เป็นพระพุทธรูป ขนาดน่าจะประมาณสัก สูงประมาณฟุตหนึ่ง ฐานข้างล่างเป็นฐานกลวงๆที่ให้มาเมื่อตอนแต่งงาน ยกขึ้นมาครอบไว้ที่หัวของตัวเอง พอเห็นแบบนั้นเท่านั้นแหละ คือตกใจมาก แล้วเรื่องราวก็เลยกลับกลายเป็นว่า ของที่รับเอาเข้ามา สิ่งนั้น มันก็คือพระของพี่สิน คือมันเป็นคุณไสย ที่ทำลายครอบครัวมาโดยตลอด แล้วพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ วันนั้นมันก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวาย ภรรยาของเราเนี่ย อาละวาดอย่างหนักเลย จนเพื่อนๆต้องช่วยกันจับ แล้วก็ มีเพื่อนๆบางคนถูกกัด จนแขนเป็นแผลเป็นอะไรกันหมดเลย หลังจากนั้น หลวงพ่อท่านก็เลยสวดทำพิธีทำอะไรต่างๆให้ จนจิตของภรรยา ก็เลยค่อยๆคลายลงแล้วก็เป็นลมล้มพับลงไป ถึงจุดนั้นก็คือ ไม่อยากเชื่อ ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง จนในที่สุด หลังจากจบเรื่องนั้น หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ให้ไปที่วัดกับอาตมาหน่อย ก็เลยไปด้วยกัน โดยที่หลวงพ่อท่าน ก็อุ้มพระของพี่สินไปด้วย พอไปถึงท่านก็แกะเลย แล้วสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่อยู่ข้างใต้พระ ตรงฐานที่กลวงๆเข้าไปข้างใน มันเหมือนกับว่า มันมีตุ๊กตาอสูรกายอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่ง น่าจะทำจากคลั่ง คลั่งก็คือ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่า มันเป็นยางสีแดงๆที่ คนสมัยก่อนเขาใช้ สำหรับปิดจดหมาย คือปั๊มเป็นตายางลงไป แล้วคลั่งอันนั้น ก็ชุบด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นสีดำๆก่อนจะแปะติดเอาไว้ข้างใน พร้อมกับ ตุ๊กตาที่เป็นอสูรกาย แล้วหลังจากนั้น บทสรุปก็เลยจบลงที่ว่า เราติดต่อพี่สินไม่ได้อีกเลย คือโทรไปก็ไม่รับ ไปที่บ้านก็ไม่อยู่ หายไปแบบ ไม่มีวี่แววเลย แล้วก็กลายเป็นความจริงว่า พี่สินที่เราเชื่อใจเนี่ยเป็นคนที่เราไว้ใจมาตลอด จริงๆแล้วแกเป็นคนที่หลอก เป็นคนทำของทั้งหมดเลย รวมทั้งข้าวเปลือกข้าวอะไรน้ำมนต์อะไรต่างๆที่แกเอามาพรมให้ มันก็เป็นของที่แกทำทั้งหมดเลย แล้วหลังจากนั้น สิ่งที่รู้อีกอย่างคืออะไรรู้ไหม ผมได้รู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า ก่อนที่ผมกับภรรยาจะคบกัน ตัวของพี่สิน เคยแอบชอบภรรยาของผมมาก่อน แล้ว จุดนี้จริงๆก็ไม่อยากพูดแต่ว่า ทั้งสองคน เคยนอนด้วยกันมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่าไม่ได้คบกัน ซึ่งหลังจากที่ผมแต่งงานปุ๊บ พี่สินแกก็เลย คงจะแค้น แล้วก็อยากจะทำให้ ภรรยาของผมเนี่ย เป็นอสุรกาย กินลูกของตัวเอง เพื่อทำลายครอบครัว แล้วก็แก้แค้นตามแบบที่แกต้องการ จนหลังจากวันนั้น ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็ น่าจะประมาณสัก10 กว่าปีแล้ว โดยหลังจากเรื่องนั้นก็คือ เรากับภรรยาแยกทางกันเลย เธอก็เลยไปบวชชีอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง แล้วหลังจากที่สึกมาก็ ไปพบกับสามีคนใหม่แล้วก็แต่งงานกัน ส่วนตัวของเราเอง ปัจจุบันก็ยังอยู่กับลูก โดยที่เหลือแต่ความทรงจำ แล้วก็ รอยแผลเป็น ที่ยังอยู่บนตัวของลูกชาย ที่เราไม่มีวันลืมเลย